สวัสดีค่ะ เย็นนี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีวันนี้ก็จะพามาทำสาคูไส้หมูค่ะท่านผู้ชมค่ะ สาคูไส้หมูก็จะมีวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นหมูสับของเรานะคะ หมูสับอันนี้ก็จะเป็นถั่วคั่วถั่วลิสงคั่วนะคะของคุณแม่ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วอันนี้ก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมอันนี้เดี๋ยวเราต้องเจียวแล้วก็พักไว้ส่วนกองกระเทียมกองนี้ก็จะเป็นสามเกลอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงซอย เดี๋ยวเราจะไปผัดนะคะ แล้วก็มีหัวไชโป๊หวาน และส่วนสำคัญที่สำคัญที่สุดของเราก็คือในวันนี้ก็จะเป็นสาคูเม็ดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ เอาสาคูเม็ดเล็กเนี่ยเอาไปร่อนก่อนนะคะ ไปร่อนเพื่อเอาฝุ่นขี้ผงแป้งต่างๆร่อนออกให้มันสะอาด ใช้กระชอนร่อนออกก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ 15 นาที แล้วเราก็เทน้ำทิ้งสะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาปั้นแล้วก็ใส่ไส้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่คุณแม่ผัดไส้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัดไส้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คุณแม่ก็จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมสับเฉยๆ กระเทียมโขลกหรือสับก็ได้ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็โขลกไว้หยาบๆ แล้วก็เจียว เดี๋ยวเราก็ พักไว้ อันนี้กระเทียมอันนี้นะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ เอาไว้โรยหน้าหลังจากที่เราทำสาคูไส้หมูเสร็จแล้ว เราก็จะมาเอาไว้ โรยหน้าของเรา อันนี้เราก็จะเจียวให้หอม อันนี้กระเทียมเจียวเฉยๆนะคะ เจียวให้เหลืองก่อนเลยค่ะ ให้เรียบร้อย เจียวให้เหลือง ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนเจียว อย่าให้ไหม้ ก็จะใช้เวลานิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะเจียวให้เสร็จก่อนนะคะ ไว้เท่านี้ก่อนค่ะ หลังจากที่เราเจียวกระเทียมเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ หลังจากที่เจียวกระเทียมเสร็จแล้ว คุณแม่ก็เอาขึ้นไปพักไว้ก่อน หลังจากนั้นมันก็จะมีน้ำกระเทียม ที่เจียวกระเทียมเหลืออยู่ใช่ไหมคะ เราก็เอาสามเกลอลงไปผัดต่อเลยค่ะ ท่านผู้ชมไม่ต้องใส่น้ำมันอีกแล้วค่ะ ก็ใช้น้ำมันที่เหลือจากเจียวกระเทียมนั่นแหละค่ะ มาเจียวสามเกลอค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เจียวสามเกลอเสร็จ เรียบร้อย เจียวให้หอมนะคะ เจียวให้หอมด้วยไฟอ่อน ไม่ต้องแรงมากค่ะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ก็เจียวให้เหลือง ให้หอม ให้กลิ่นหอม นี่สามเกลอค่ะ คุณแม่ตำสามเกลอมาผัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพอสามเกลอเริ่มหอมมีกลิ่นแล้ว เราก็จะ เอาหมู สับของเราลงไปผัดกับหมูกับสับ สามเกลอของเราค่ะ ผัดให้หอม ก็เอาหมูลงไปผัด ก็ เป็นสามเกลอของเราค่ะ สามเกลอมากเลย ใส่หอมแดงลงไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะใส่หอมแดงที่เราซอยไว้นะคะ ใส่หอมแดงอันนี้เป็นคุณแม่จะเป็นหอมแดงหัวใหญ่นะคะ หอมแดงแขกค่ะแม่ก็ ซอยแล้วก็มาผัดให้ เข้ากับหมูค่ะท่านผู้ชม ก็ผัดให้เข้ากัน นะคะ ผัดให้เข้ากันให้เรียบร้อย ให้หอมนะคะ ผัดให้หอมเลย เราก็ใส่ หัวไชโป๊หวานอันนี้ของคุณแม่เป็นหัวไชโป๊หวานนะคะถ้าของใครเป็นหัวไชโป๊เค็มต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะอันนี้ของคุณแม่ก็จะเป็นหัวไชโป๊หวานค่ะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะใส่ลงไป มากน้อยเท่าไหนแล้วแต่ท่านผู้ชมตามสบายเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ก็ไปผัดรวมกันค่ะแบบนี้ ผัดรวมกัน ให้หอม ให้หัวหอมแดงนุ่ม ก็หัวไชโป๊หวานของเรา ผัดรวมกัน ให้หอมหวานเลย ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้เขาละอุก่อนนะคะผัดให้เขาละอุเลย ใส่ไปไชโป๊แล้ว ก็ใส่น้ำตาลเดี๋ยวให้ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะให้เขานั่นก่อนให้เขานิ่มก่อนนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บหลังจากพอใส่น้ำตาลปี๊บเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปค่ะท่านผู้ชม นะคะเราก็จะผสมเครื่องแบบนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนี่นะคะพอใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเสร็จเราก็ใส่ถั่วลิสงค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากนั้นเราก็พักไว้แล้วเราก็มาทำส่วนของเม็ดสาคูค่ะอันนี้เราจะผัดไส้ของมันก่อนนะคะอันนี้เป็นส่วนของไส้นะคะท่านผู้ชม ค่ะก็จะทำอย่างนี้ก่อนนะคะจนกระทั่งผัดเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลใส่ลงไปนะคะน้ำตาลใส่ลงไป แล้วก็ตบท้ายด้วยถั่วเราก็จะพักไว้นะคะเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมให้คุณแม่มาผัดไส้ให้เสร็จก่อนนะคะ ส่วนประกอบก็ได้บอกไปหมดแล้วนะคะวิธีผัดก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวให้คุณแม่ผัดไส้ให้เสร็จก่อนนะคะ แม่ก็เจียวไส้มาเกือบจะได้แล้วค่ะเริ่มเหนียวแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราก็จะเอามาผัดหมดทุกอย่างแล้วค่ะก็จะมีหัวไชโป๊ นะคะ <coughs> หอมแดงแล้วก็ถั่วใส่ตบท้ายหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาล ถ้าจะให้เค็มก็อาจจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงก็ได้ถ้าผักกาดใครไม่เค็มนะคะอันนี้ของคุณแม่ก็ รสชาติตามต้องการแล้วค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบหวานมากหวานน้อยหรือว่าเค็มมากเค็มน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะอันนี้คุณแม่ก็จะ รสชาติก็จะเอาประมาณนี้ค่ะเท่าที่คุณแม่ชิมนะคะครอบครัวแม่อยากกิน สาคูไส้หมูค่ะเย็นนี้ก็เลยจัดการซะเลยค่ะอันนี้ก็เป็นไส้ผัดของเราเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพักไส้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ เอาขึ้นมาพักไว้หลังจากนั้นเราก็จะมาทำของ ตัวสาคูค่ะเดี๋ยวเราจะร่อนเอากระชอนร่อนแป้งที่มัน ที่ละเอียดละเอียดออกก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปั้นไส้ไว้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ แบ เม็ดสาคูแบบนี้นะคะแช่น้ำแป๊บหนึ่ง15 นาทีแล้วเราก็เอามาแบใส่มืออย่างนี้จากนั้นมือเราชุบน้ำมันหน่อยก็ได้ค่ะ <laughs> ชุบน้ำมันหน่อยก็ได้ค่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดนะคะจากนั้นเราก็เอามาไส้มาห่อไว้ตรงกลางก็หุ้ม ก็มือก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันก็จะไม่ติดนะคะ เคล็ดลับนะก็เม็ดสาคูก็จะไม่ติดตามมือ มือต้องล้างสะอาดหน่อยเนาะ แล้วก็กลิ้งกลิ้งหน่อยค่ะ กลิ้งหน่อยกลิ้งหน่อย อันเนี้ยก็คือ เรียบร้อย แล้วแต่ท่านผู้ชมจะต้องการลูกเล็กลูกใหญ่คุณแม่ก็เอาลูกเท่านี้ค่ะปั้นไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่เล็กมั่งใหญ่มากนะคะก็วางไว้ให้ได้ระยะประมาณนี้ ให้มีช่องห่างกันเพื่อว่าเวลานึ่งแล้วก็จะได้ไม่ติดนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ตั้งซึ้งไว้ให้น้ำเดือดก่อนนะคะคุณแม่ก็ใส่ใบเตยข้างล่างไป นะคะใส่ใบเตยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะปั้นให้เสร็จก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาสาคูเนี่ยค่ะเอาไปนึ่ง นะคะก็จะเอาไปนึ่งสักระยะหนึ่งประมาณ ประมาณกี่นาทีประมาณสัก 3-4 นาที ประมาณสัก 3-4 นาทีก็จะได้ก็เอาขึ้นมา เราก็จะดูว่า 3-4 นาทีของเราที่นึ่งนั่นน่ะเม็ดสาคูที่เราปั้นเนี่ยมันใสไหม นะคะ ก็จะโอเค หลังจากนั้นเราก็จะเอากระเทียมของเราที่เราเจียวไว้เนี่ยนะเอามาโรยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งให้ดูค่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ ก็จะทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปค่ะ เดี๋ยวถ้าปั้นจนเสร็จแล้วจะรอเป็นคลิปยาวเกินไปนะคะ คุณแม่ก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนึง นะคะ เราก็จะเอามาเป็นแบบนี้นะคะ มาแบบนี้แล้วเราก็ใส่ฝ่ามือลงไปนะมือของเราก็เอาไปนั่นน้ำมันนะคะ มือของเรานั่นน้ำมัน หลังจากนั้นไส้เราก็จะปั้นไว้ก่อนค่ะ อันนี้คุณแม่ปั้นไส้ไว้เล็กใหญ่ก็แล้วแต่ค่ะ ก็มาวางไว้ตรงกลางแล้วก็ห่อลงไปมือแล้วก็กำ นั้นแล้วก็ อย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง นะก็ไม่ยากอะไรเลยเห็นไหม แค่เนี้ย แล้วเราก็ ตรงไหนที่มันไม่มิดเราก็เอามือมาแต้มๆหน่อยเนาะ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมาวางไว้เป็นแบบนี้ค่ะมาดูนะคะคุณแม่ก็จะวางไว้ห่างๆแบบนี้เพื่อป้องกันเวลาเขาสุกแล้ว แป้งเขาจะได้ไม่ติดกันแล้วเราก็เอาใบตองทาน้ำมันนะคะคุณแม่จะทาน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เอาใบตองรองเสร็จแล้วก็จะต้องให้มีรูนะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อที่ให้ อากาศหรือว่าน้ำที่เดือดแล้วไอน้ำนะคะขึ้นมาข้างบนได้ทำให้สาคูของเราที่นึ่งแล้วสุกเสมอกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะปั้นให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวจะดูอีกตอนหนึ่งค่ะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาใส่ซึ้งนึ่งนะคะก่อนใส่ซึ้งนึ่งเราก็เอาใบตองรองแบบนี้ค่ะให้มีรูระบายอากาศด้านข้างๆนะคะใบตองเราก็ต้องทาน้ำมันนิดนึงนะคะใช้น้ำมันพืชทาลงไปนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้ น้ำมัน แล้วก็กับกระเทียมอย่างนี้ค่ะ กระเทียมคุณแม่ไม่มีแปรงนะคะคุณแม่ก็ใช้ใบตองทำแบบนี้เอานะคะท่านผู้ชม นะคะแล้วเราก็เอามานะคะทำให้มัน หอมๆค่ะ แบบนี้ให้หอมๆ อันนี้ก็เรียกว่าเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเอามาจัดจานนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นะเราก็จะปิดแก๊สอันนี้เรียบร้อยแล้วนึ่งประมาณ 3-4 นาทีนะคะถ้า5นาทีเนี่ยมันจะ เละเกินไปค่ะมันจะดูไม่สวยงามอันนี้จะเป็นเหมือนไข่กบนิดๆนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะดูน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่เอามาจัดจานนะคะอันนี้เสร็จแล้วนึ่งประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปจัดจานก่อนค่ะท่านผู้ชม ค่ะเราก็จะเอามาใส่จานของเรานะคะ ตักใส่จาน ใส่จานเราก็จะมีผักชีค่ะ แล้วก็จะมีพริกแบบนี้นะคะ จานของเราก็จะจัดแล้วเราก็ตักใส่จานเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่จานเลย จริงจานเราก็ต้องรองใบตองเนาะ เดี๋ยว จานต้องทาน้ำมันก่อนทาน้ำมันก่อน หลังจากนั้น นะคะเดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวแม่จัดจานก่อนนะคะไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมสาคูไส้หมูของคุณแม่ง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องเกศินีแล้วก็แม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ